แบบไหนควรขลิบ EP 2 เราจะมาต่อกันนะคะว่าถ้าไม่ขลิบจะมีผลเสียยังไง จะส่งผลให้ติดเชื้อได้ง่ายๆมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะปัสสาวะอักเสบทางเดินปัสสาวะอักเสบ ถ้าทิ้งไว้นานๆก็จะทำให้เกิดโรคมะเร็งได้ค่ะ เพราะบริเวณคอของน้องเคจะมีการหลั่งสารสเมกมา สารสเมกมาก็คือสารที่ก่อมะเร็งชนิดหนึ่งนะ เวลาแข็งตัวมันจะสะสมที่คอน้องเค บริเวณใต้หนังหุ้มปลาย และอีกข้อหนึ่งสำคัญมากนะคะ มันสามารถสะสมสารก่อมะเร็งในเพศหญิงได้ ด้วยเวลามีความสัมพันธ์กัน ผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ค่อยยอมรับความจริงนะคะ แล้วก็ยังเถียงอีกว่ามันอยู่ที่การดูแล มันอยู่ที่การล้างบ่อยๆ มันก็อยู่ที่คนป้าอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณเคยลองก้มไปดมป่ะคะ แล้วพวกสารคัดหลั่งเนี้ยมันหลั่งมาตอนไหนก็ไม่รู้ จริงๆต่อให้ล้างยังไงก็ไม่หายนะคะ เพราะว่ามันออกมาจากข้าง